สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในช่วงของ Bike Comparison วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบรถที่คนสนใจกันเป็นอย่างมากนั่นก็คือ Triumph Class 400 กับรถตัวเริ่มต้นของแบรนด์ Royal Enfield มันมีสไตล์ที่คล้ายกันอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือการที่มันเป็นรถโมเดิร์นคลาสสิกไฟกลม เพราะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับผมได้เปรียบเทียบกับรถที่คาดว่าจะเป็นคู่แข่งสายตรงของมันไปแล้ว นั่นก็คือตัว KTM Duke 390 ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมครับในคลิปนั้นก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนสำหรับตัว Hunter 350 อันนี้ผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าในเรื่องของสเปคเทคนิคเนี่ยมันอาจจะเป็นรถคนละ character กับตัว Triumph Speed 400 เลย เพราะ Triumph Speed 400 มันเป็นรถในสไตล์ของ Roadster ที่เรียกได้ว่าเน้น performance มากกว่า ขณะที่ทาง Royal Enfield Hunter 350 เนี่ยจะเป็นรถในสไตล์คลาสสิกที่เน้นเรื่องของดีไซน์และการขี่ใช้งานแบบไลฟ์สไตล์มากกว่า เอาละถ้าพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลย Speed 400 เป็นเครื่องยนต์ 1 สูบแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 12 ต่อ 1 ขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ 89 คูณด้วย 64 มิลลิเมตร ปริมาตรกระบอกสูบสุทธิ 398.15 ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดของ Bosch แล้วก็ควบคุมด้วยระบบตัวคันเร่งไฟฟ้า ทางด้านของตัว Hunter 350 ครับ เป็น 1 สูบแบบ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยอากาศ มีในส่วนของตัว Oil Cooler ช่วย อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 9.5 ต่อ 1 ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักอยู่ที่ 75 คูณด้วย 85.8 มิลลิเมตร ได้ความจุสุทธิรวมอยู่ที่ 349 ซีซี แค่สเปคเครื่องยนต์ก็จะเห็นได้เลยครับว่ามันแตกต่างกันแทบจะทุกอย่างที่ผมพูดมาเลย Speed 400 เป็นแคมคู่ 4 วาล์วมีหม้อน้ำ อัตราส่วนกำลังอัดสูงกว่า เป็นเครื่องยนต์ที่ลูกสูบโตชักสั้น มีชุดคันเร่งไฟฟ้า Hunter 350 ครับ เป็นแบบ Single Cam 2 วาล์วแล้วก็มี Oil Cooler ระบายความร้อนด้วยอากาศ อัตราส่วนกำลังอัดก็ต่ำกว่า จะเป็นเครื่องยนต์ในแบบของชักยาวลูกสูบเล็ก ด้านของพละกำลังแน่นอนเลยครับว่าสไตล์เครื่องยนต์แตกต่างกันขนาดนี้ Speed 400 เนี่ยพละกำลังมากกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยอยู่ที่ 40 แรงม้า PS ที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดก็มากกว่าด้วย 37.5 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที Hunter 350 ครับ แรงม้าน้อยกว่ากันเกือบครึ่งเลยอยู่ที่ 20.2 HP ที่ 6,100 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 27 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลัง Speed 400 ครับ เป็นแบบคลัตช์มือ 6 สปีด ใช้โซ่แบบ X-Link มาพร้อมระบบ Assist Slipper Clutch Hunter 350 จะเป็นชุดเกียร์แบบ 5 สปีด คลัตช์มือ สำหรับชุดเฟรมครับ Speed 400 เป็นเฟรมเหล็กท่อที่ได้รับการออกแบบใหม่ ซับเฟรมหลังจะเป็นแบบยึดด้วยสลักเกลียว ชุดสวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียมแขนคู่ ส่วน Hunter 350 ครับ เป็นเฟรมเหล็กท่อที่มีชื่อว่า Twin Down Tube Spine ระบบกันสะเทือน Speed 400 ให้ด้านหน้ามาเป็นแบบ Upside Down ขนาดแกน 43 มิลลิเมตร ระยะยุบอยู่ที่ 140 มิล ส่วนด้านหลังโช้คอัพสปริงเดี่ยว มีกระปุก sub tank แยก ปรับ preload ได้ระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตร Royal Enfield ครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยด้านหน้าเป็นหัวตั้ง telescopic ขนาดแกน 41 มิล ระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตร ด้านหลังครับ จะเป็นโช้คแบบสปริงคู่ปรับ preload ได้ 6 ระดับ แล้วก็ระยะยุบก็จะน้อยกว่าอยู่ที่ 102 มิลลิเมตร นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับว่า character จะแตกต่างกันในส่วนของระบบกันสะเทือน Speed 400 จะออกเป็นในสไตล์แบบ Naked Roadster ส่วน Hunter 350 ครับ ก็ชัดเจนว่าเป็นสไตล์ของ Modern Classic ระบบเบรกอีกก็เช่นเดียวกัน Speed 400 ด้านหน้าให้มาเป็นแบบปั๊ม Caliper Radial Mount 4 pot จาก b y b r e ที่จะวางอยู่บนจานแบบ Semi Floating ขนาด 300 มิลลิเมตร ด้านหลังครับจะเป็นปั๊ม 1 สูบจาก b y b r e วางอยู่บนจานขนาด 230 มิลลิเมตร มาพร้อมกับตัวระบบ ABS Hunter 350 ครับ ทางด้านหน้าเป็นจานเดี่ยวขนาด 300 มิลลิเมตร เช่นเดียวกัน ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ 2 pot ส่วนทางด้านหลังครับ เป็นจานเดี่ยวขนาด 270 มิล ซึ่งจะใหญ่กว่าตัว Speed 400 ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot มาพร้อมระบบ ABS เช่นเดียวกัน ต่อกันที่ล้อและยาง Speed 400 ใช้ชุดล้ออลลอยแบบ 10 ก้าน รัดด้วยยาง ด้านหน้าไซส์ 110/70 R17 แล้วก็ด้านหลัง 150/60 R17 Hunter 350 ก็เป็นล้ออลลอยแบบ 10 ก้านเช่นเดียวกัน ทางด้านหน้าครับ ไซส์ยางก็เป็นไซส์เดียวกันเลยคือ 110/70 17 แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะแคบกว่าอยู่ 1 เบอร์อยู่ที่ 140/70 17 ด้านของตัวเลขมิติรถ Speed 400 จะมีความยาว 2,056 มิล กว้าง 795 มิล แล้วก็สูง 1,075 มิลลิเมตร Hunter 350 ครับ ยาวพอๆกันเลยคือ 2,055 มิลลิเมตร กว้างจะมากกว่าครับ อยู่ที่ 1,055 มิลลิเมตร แล้วก็สูงกว่าด้วยเช่นเดียวกัน 1,505 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อทั้ง 2 คันไล่ๆกันอยู่ครับ Speed 400 อยู่ที่ 1,377 มิล Hunter 350 แคบลงมา 7 มิลลิเมตรครับ เหลืออยู่ที่ 1,370 มิลลิเมตร ฝั่งของตัวมุม rake แล้วก็ระยะ trail Speed 400 จะมีมุม rake 24.6 องศา ระยะ trail 102 มิลลิเมตร Hunter 350 บอกเพียงตัวเลขระยะ trail เท่านั้นครับ อยู่ที่ 94 มิลลิเมตร ด้านของตัวความสูงเบาะรถทั้ง 2 คันนี้ครับ จะมีความสูงเท่ากันเลย อยู่ที่ 790 มิล ตัวเลขความสูงใต้ท้องรถ รถทั้ง 2 รุ่นนี้ไม่มีระบุไว้ทั้งคู่ครับ ต่อกันที่ความจุถังน้ำมัน ทั้ง 2 คันนี้เท่ากันเลยคือ 13 ลิตร ตัวน้ำหนัก Speed 400 จะมีน้ำหนักแบบ wet weight อยู่ที่ 170 กิโลกรัม ส่วน Hunter 350 ครับ หนักขึ้นมาอีก 9 กิโลอยู่ที่ 179 กิโลกรัม ฟีเจอร์ฟังก์ชันอื่น ๆ ที่ถือว่าเป็นจุดขาย เริ่มที่ตัว Speed 400 ให้ไฟส่องสว่างมาเป็นแบบ Full LED รอบคัน มาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอล LCD ที่สำคัญเลยคือชุดคันเร่งแบบไฟฟ้าทำให้มันมาพร้อมกับตัวระบบ traction control แบบสามารถปิดได้ มีพอร์ต USB Type C ให้ ส่วนตัว Heat Grip ก็ถือว่าเป็นออปชันเสริม Hunter 350 ตัวชุดไฟของเขาจะให้มาเป็นแบบ LED เฉพาะในส่วนของตัวไฟท้ายเท่านั้น มาตรวัดจะเป็นแบบจอถ้วยกลม อนาล็อกผสมจอดิจิตอล แล้วก็มีฟังก์ชัน RE Tripper มาเป็นออปชันเสริม มีพอร์ต USB ให้ที่สวิตช์ฝั่งซ้าย แล้วก็ตัวระบบเบรกเป็น ABS ให้มาเหมือนกัน ปิดท้ายกันที่ราคาขายครับ ตอนนี้ในประเทศไทยมีเพียง Hunter 350 เท่านั้น ราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 129,900 บาท ส่วน Speed 400 ตอนนี้ต้องรอเข้าไทย ซึ่งคาดว่าจะเปิดใน Motor Expo นี้สำหรับตัวราคา MotoRival เราก็เล่นข่าวนี้ไปหลายครั้งแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งดีลเลอร์ก็ได้ยืนยันเกี่ยวกับตัวราคาออกมาแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมคลิปนั้นครับ ก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน สุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับรถทั้ง 2 คันนี้ครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า ผมไม่อยากจะทำ2รุ่นนี้เปรียบเทียบกันก่อน ควรจะเป็น Duke 390 ก่อน เพราะว่าสเปคมันใกล้เคียงกันกว่ามาก เพียงแต่ว่า 2 รุ่นนี้ดีไซน์เป็นรถในลักษณะของโมเดิร์นไฟกลมด้วยกันทั้งคู่สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ขอฝากทุกคนติดตามที่channel ของเรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX